สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้พามาดูข้าวของ คุณพ่อ ซึ่งแก ไม่ค่อยสะดวก ในการออก YouTube <laughs> ก็เลยถามข้อมูลจากคุณพ่อมาว่า ข้าวนี้ทำยังไงถึงงาม ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังครับ เทคนิคการทำข้าวของคุณพ่อ อันนี้เป็นข้าวกข22นะครับเนี่ยข้าวกข22ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้เป็นข้าว นี้ พ่อหวานแต่25พฤษภา นี่ข้าวนาปัง อันนี้หวานหลังเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง อันนี้อายุข้าวอายุ4 เดือน120 วันครับ วิธีการทำเทือกนี่ คุณพ่อบอกว่า ไถ แล้วก็ปั่นเสร็จ ประมาณปั่นเสร็จแล้วก็ พอ10 วันแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้า ฉีดยาคุมหญ้าเสร็จพอถึงอายุ20 วัน นี่หว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวแล้วก็10 วันก็คุมหญ้า พออายุ20 วันก็ใส่ปุ๋ย อันนี้เป็นนาดินทราย บนล้วนนะครับใส่ปุ๋ยสูตร16 16 8นะครับ ผสมกับยูเรีย1 16 16 8 2 2 ต่อ 1เมื่อวานเนี่ย 5-6 กิโลกรัมต่อ1ไร่นะครับ แล้วปริมาณข้าวที่หว่านเนี่ย10ปริมาณเมล็ดข้าวพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับกข22เนี่ย 13-15 กิโลกรัมต่อ1ไร่ประมาณ15 กิโลกรัมต่อ1ไร่ครับ มาดูการแตกกอครับ นี่เมล็ดเดียวนะครับเนี่ย วันนี้ มายืนเฝ้านกครับ เดี๋ยวมาดูการแตกกอครับนี่ นี่ปลาครับปลา เป็นลูกคอก มาดูเรื่อยๆ นี่ครับการแตกกอเม็ดเดียวครับนี่ ผมนับได้20นี่ครับ เม็ดเดียว มาดูรวงครับเนี่ย สุดยอด อันนี้ใส่ปุ๋ย16 16 8ประมาณอายุข้าว20 วัน แล้วช่วงอายุ2 เดือนหรือประมาณเกือบ พ่อบอกประมาณเกือบ45 วันนี่แหละเกือบ60 วัน 45-50 วันนี่ครับ ใส่อีกรอบหนึ่ง เป็นสูตรเก่า46 00 กับ 16 16 8 อัตราเท่าเดิมครับ 5-6 กิโลกรัมต่อ1ไร่ ก็ดินดีน้ำดี อันนี้ใส่ปุ๋ย3 รอบครับนี่ แล้วรอบที่3ใส่เป็นตัวท้ายสูง ปกติแกบอกว่าใช้15 15 15สูตรเสมอปีนี้แกใช้ เป็นสูตรตัวท้ายสูงครับ ซึ่งก็เป็น0060หรือ13 13 21ถ้าแต่ก็แกบอกใช้เน้นตัวหน้าแต่ถ้า รับรวงเนี่ย คือ2สูตรเมื่อกี้ครับแล้วก็บวกยูเรียไปด้วย ยูเรียเพื่อให้ใบมันเขียวครับ ยูเรียแกใช้ อัตรา1กระสอบเหมือนเดิม แต่ว่า เน้นตัวท้ายกับตัวกลาง ก็ใช้แกก็บอกหวาน ประมาณ 10-15 กิโลกรัมครับ ช่วงท้ายหนักหน่อย แต่ยูเรียก็จะลดลงหน่อยๆ แล้วก็สำคัญคือ เรื่องไอ้ปุ๋ยทางใบและพวกฮอร์โมนครับ ใช้ของบริษัทหนึ่ง ใช้ทุกปีครับบริษัทนี้ ปีนี้มาเปลี่ยนเป็นบริษัทหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ ปกติใช้ ก็ไม่ได้โฆษณาครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาให้คือที่รู้ใช้ฮอร์โมนครับ แล้วก็พวก ยาฆ่าแมลงพวกนี้ก็ใช้ ก็ฉีดตอนที่มัน ระบาด แต่ก็คือนี่ที่เห็นนี่คือ ไม่ คือเขียวครับ แมลงอาจจะมีบ้างโรคไม่มีครับนี่ โรคใบไหม้ใบอะไรก็ไม่มี มีแต่มีน้อย นี่ครับข้าวเสมอครับเนี่ย เสมอมากสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือ12ไร่ทั้งหมดนี้ครับ12ไร่ทำได้12ตัน13ตัน เฉลี่ยก็แค่12 13ตันครับ10ตันก็มี10เกวียน แล้วแต่ สภาพภูมิอากาศหรือว่าปีนั้นๆส่วนมากจะเป็นนกครับ นี่ เห็นยืนนี่ไล่นกนะครับนี่เป็นในขาวๆนี่ ไอ้พลาสติกนี่แล้วก็เป็นกระป๋องครับเนี่ย สั่นฟงเบ้งฟงเบ้งนกมันจะหนี แล้วก็ยืนไล่อยู่นั่นก็เป็นนกมีแผ่นซีดี นกนะครับ นี่ครับมาดู ผลผลิตที่หายไปก็เพราะว่านกครับนี่ นี่ครับ เขียวเสมอมากอันนี้ยังไม่ได้หว่านรับรวงครับ นี่ว่าจะใส่ละ จะหว่านเริ่มจะหว่านเดือนนี้เพราะว่ามันเข้า กันยาแล้ว เนี่ย พ่อบอกว่า ใบมัน เต็มที่แล้วต้องการเต็มที่แล้วเนี่ย ดูต้นดูใบเนี่ยต้องการ ธาตุอาหารพูดง่ายๆคือต้องการอาหารแหละ ต้องการปุ๋ยอ่ะ ข้าวอ่ะ เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน10 วันก็จะได้รับรวงแล้วครับอันนี้จะปลูกห่างกัน1 เดือน เดี๋ยวจะมาติดตามครับว่าปีนี้จะได้กี่ตันกี่เกวียนครับ นี่ฝนก็เริ่มตกแล้วเนี่ย ก็คือสรุปนะครับ สรุป ไถทำเทือกปั่น หวานนี่13 ถึง15 กิโลกรัมต่อ1ไร่ พอ10 วันนี่ ใช้ยาคุมเลน อายุ20 วัน หว่านปุ๋ย16 16 8 กับ46 00 สมกัน2 ต่อ 1หว่าน6 5 ถึง 6 กิโลกรัม หรือ10 กิโลกรัมต่อ1ไร่รอบ2อายุ45 ถึง 50 วัน หรือ2 เดือน ก็สูตรเดิมครับ แล้วรอบ3นี่เปลี่ยนจาก16 16 8เป็น0060หรือ13 13 21บางปีแกก็ใช้15 15 15สูตรเสมอครับ แต่ว่าบวกด้วยยูเรีย อันนี้จะลดลงมา อัตราเท่าเดิม2 1เหมือนเดิม หว่านช่วงรับรวงจะหนักหน่อย10 ถึง 15 กิโลกรัมต่อไร่ นี่สรุปแล้วนะครับ ใครที่ทำนา ยังไม่เข้าใจการใส่ปุ๋ยหรือว่าการทำนาต้องทำแบบไหนใส่ปุ๋ยยังไง ใช้อะไรยังไงนี่ครับผมถามมาเรียบร้อยแล้ว แต่ละพื้นที่แต่ละภาคแต่ละภูมิภาคนี่ไม่เหมือนกันนะครับ การใส่ปุ๋ยและเทคนิคแม้แต่ว่าเป็นภาคเดียวกัน ทำนาใกล้กันก็ยังใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันดินเหมือนกันใส่ปุ๋ยเหมือนกัน การเทคนิคการดูแลนี่ต้องถามเอาแต่ละคนครับ เราจะบอกไม่ได้ว่าต้องใส่เท่านั้นเท่านี้มันบอกไม่ได้ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่ง อีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้น อันนั้นเทค พ่อบอกคุณพ่อบอกว่านั่นก็เทคนิคดีเหมือนกัน อันนี้เป็นดินร่วนบนดินทราย ทางนั้นเป็นดินอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วการเทคนิคของเขาจะทำยังไง นี่พามาดูเทคนิค ที่ว่าได้12-13 ตัน หรือประมาณตันกว่าต่อ1ไร่ นี่ครับ ขนาดฉีดคุมหญ้ายังมีเล็ดลอดเข้ามาแต่ไม่เป็นปัญหาครับ นี่ฝนเริ่มตกแล้ว มาดูกอข้าวใหญ่ๆนี่ต้นเดียวครับเนี่ย นับให้ดูครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26โอ้เกือบ30นะครับ การแตกกอโอ้โหเสียงปลา เอาละครับ วันนี้ก็ได้พามาชมข้าวงามข้าวคุณภาพดี ฝนตกแล้วครับก็ขอ จบการ present เดี๋ยวฝนจะตก ชะก่อน <laughs> ครับขอบคุณครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยผิดพลาดการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ